คุณณัฐสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดูทองคำกันก่อนนะครับปัจจัยสำคัญน่าจะไปรอดูคำแถลงของเบน เบอร์นันเก้ใช่ไหมครับ
ค่ะสำหรับทองคำนะก็ถือว่าคำแถลงการของนายเบนเบเก้ซึ่งจะมีในวันพุธแล้วก็ วันพฤหัสนะคะ
ครับ
ก็จะมีการรายงานข้อมูลทางเศรษฐกิจต่อทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาด้วยนะตรงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนนะเพราะว่าก็ต้องดูว่ามุมมองต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงนะแล้วก็เกี่ยวกับตัวประเด็นก่อนหน้านี้ที่ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนเกี่ยวกับตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะก็ต้องดูว่ามุมมองของประธานเฟดจะมี
ครับ ครับ
ฟังแล้วเนี่ยจะมีความ มั่นใจถึงการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องไหมหรือว่าอาจจะมีการพูดถึงเปรยๆต่อเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีการหยุดใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะเพราะว่าตรงนี้ต้อง
ครับ
ต้องถือว่าตัวประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนมาโดยตลอดในช่วงก่อนหน้านะเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ผ่านมาแล้วก็ดูว่าน่าจะยังต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องนะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแล้วก็อาจจะทำให้เป็นบวกต่อราคาทองคำได้นะแต่ว่าในทางตรงข้ามนะถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูว่าอาจจะมีการ ช่วงนี้ถือว่ายังเป็นการ rebound อยู่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเน้น
ครับ
long position เวลาราคาทองคำย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับต่างๆนะอย่างคืนนี้เราให้แนวรับของราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ครับ
ส่วนแนวต้าน จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะแต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะนักลงทุนระยะกลางระยะยาวอาจจะรอหลังถ้อยแถลงของนายเบนเบเก้ก่อนนะแล้วก็
ครับ
ค่อยกลับมาลงทุนอีกครั้งนะเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวผันผวนในช่วง ค่ำๆพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าคืนนี้นะคะก็มีตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคที่จะประกาศออกมาทางสหรัฐอเมริกาช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะคะก็น่าจะไม่ได้ส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวมากนักนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกมาผิดคาดอะไรนะคะก็สำหรับคืนนี้ก็น่าจะยังคงแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะแล้วก็รอสำหรับประเด็นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ครับ ถ้าสมมุติปัจจัยเดียวกันนี้แหละครับมองไปยังตัว เซ็ต ห้าสิบ Future แหละครับมุมมองเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะก็เหมือนกันนะคะสำหรับทางด้าน เซ็ต ห้าสิบ นะคะก็จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเคลื่อนไหวผันผวนตามตัว นายเบนเบเก้ของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อทางสหรัฐนะคะโอกาสที่จะทำให้เซ็ตมีบวกขึ้นไปได้ก็มีอยู่นะแต่ว่าก็ยังแนะนำว่าตัวเซ็ตนะคะก็ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ
ครับ
หนึ่งพัน จุดได้นะคะก็โอกาสที่จะมีการปรับตัวลงต่อก็ยังมีนะก็อาจจะเน้น
ครับ
short position ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีการตั้ง stop loss เมื่อถ้าราคาสามารถทะลุผ่านระดับ หนึ่งพัน จุดได้นะเราจะเห็นได้ว่าอย่างวันนี้เองนะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบ เก้าร้อย เจ็ดสิบห้า ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ จุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังแนะนำเซตว่าแนวต้านที่สำคัญก็จะอยู่ที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด แล้วก็ หนึ่งพันจุดนะคะส่วนแนวรับก็อยู่ที่ระดับ
ครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบสาม จุดค่ะ
ถ้าช่วงนี้ต้องเข้าไวออกไวไหมครับสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ครับ
ค่ะสำหรับเซตนะคะก็ต้องบอกว่าเคลื่อนไหวผันผวนค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนอาจจะเข้าออกให้เร็วแล้วก็ในประเด็นในช่วงนี้นะสำหรับสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีประเด็นที่ทำอาจจะทำให้เซ็ตเคลื่อนไหวผันผวนได้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวันสองวันนี้ปริมาณการซื้อขายจะค่อนข้างเบาบางนะคะนักลงทุนก็ติดตามรอประเด็นในวันพุธวันพฤหัสค่ะ
ครับ ครับเอาละครับขอบคุณคุณนัทนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ